สันติสุขนั้นยังไม่สิ้นหากทวินหา จะมาเอง
จากแผนปฏิบัติการสร้างพื้นที่ปลอดภัยตามแนวทางประชารัฐร่วมใจสร้างอำเภอสันติสุขตามนโยบายของพลโทวิวัฒน์ประถมภาคแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ที่มุ่งเน้นให้ทุกฝ่ายประสานการปฏิบัติเพื่อจำกัดเสรีของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบไม่ให้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่จนนำไปสู่ปฏิบัติการติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงที่เตรียมการก่อเหตุร้ายในพื้นที่ โดยเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2559 ที่ผ่านมาหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมประกอบด้วยกองกำลังทั้ง 3 ฝ่ายได้สนธิกำลังเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายตามแผนยุทธการตันหยงเปาตำบลท่ากำชำอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีจนนำไปสู่การประทะกับกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงขึ้นผลการประทะทางเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยในที่เกิดเหตุได้1รายพร้อมตรวจพบกระท่อมที่พัก3หลังเรือพาย3ลำอาวุธปืนพร้อมกระสุนจำนวนหนึ่งนอกจากนี้ยังพบดินระเบิดและถังก๊าซที่ประกอบระเบิดเสร็จเรียบร้อยแล้วจำนวน2ถังจากการตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่ากระท่อมหลังแรกเป็นสถานที่ประกอบระเบิดตรวจพบวัตถุประกอบระเบิดประกอบด้วยน้ำมันที่ใช้ผสมปุ๋ยยูเรียถังแก๊สหุงต้มขนาดใหญ่บรรจุดินระเบิดและอุปกรณ์จุดระเบิดแล้วจำนวน2ถังน้ำหนักประมาณ60กิโลกรัมดินระเบิดแอมโฟผสมบอลแบริ่งและดินระเบิด1ลำเรือเหล็กเส้นตัดเป็นสะเก็ดระเบิด1ลำเรือแผงโซลาร์เซลล์อาวุธปืนพร้อมทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์อีกจำนวนมากกระท่อมหลังที่2เป็นโรงนอนที่ประกอบเลี้ยงพบอาวุธปืนลูกซองยาวแบบพับฐานพร้อมกระสุน20นัดรวมทั้งน้ำมันเบนซินจำนวนมาก ส่วนกระท่อมหลังที่3เป็นเรือนนอนและห้องประชุมวางแผนตรวจพบเสื้อผ้าเปลนอนและอุปกรณ์ดำรงชีพเป็นจำนวนมากซึ่งคาดว่าฐานปฏิบัติการแห่งนี้ตั้งมาประมาณไม่ต่ำกว่า2ปีเพราะพื้นที่ดังกล่าวตั้งอยู่ในป่าโกงกางเหมาะแก่การซ่อนอำพรางตัวและยากลำบากแก่การเข้าถึงต้องใช้เรือเป็นพาหนะเพียงอย่างเดียว
เป็นการบัตรส่วนที่กำลังร่วมนะครับระหว่างหน่วยซีลกองทัพเรือแล้วก็หน่วยการพิเศษร่วมซึ่งประกอบด้วยทั้งตำรวจทหารนะครับแล้วก็ กำลังทำพรานนะครับในการเข้าพิสูจน์ที่พักของผู้ก่อเหตุรุนแรงนะซึ่งที่อยู่บริเวณบ้านตันหยงเปาณที่นี้นะครับ
ครับก็ในส่วนของพิสูจน์หลักฐานก็จะเข้าดำเนินการกำลังรอชุดมาทางเรือนะครับก็จะมีการเข้าชุดแล้วก็มีการวางระบบในการตรวจพิสูจน์เพื่อเก็บหาหลักฐานทั้งหมดนะครับเพื่อเชื่อมโยงมายังบุคคลครับ
ที่เราเห็นตอนนี้ในเบื้องต้นเนี่ยก็เป็นวัตถุระเบิดนะครับแล้วก็อาวุธปืนที่มองเห็นอยู่นั่นน่ะเป็นอาวุธปืนลูกซอง ในหลักการเนี่ยถ้าดูในเรื่องหลักเนี่ยเราคงต้องแจ้งข้อหาในเรื่องครอบครองวัตถุระเบิดและอาวุธปืน โดยไม่ได้รับอนุญาตก่อนนะครับแต่ในส่วนเรื่องความผิดที่เกี่ยวกับ การก่อการร้ายต้องรวบรวมพยานหลักฐานเท่าที่มีให้ได้เพียงพอ อีกก่อนนะครับเราถึงจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมได้
สำหรับการเปิดยุทธการตันหยงเปาเป็นอีกหนึ่งแผนปฏิบัติการที่เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายได้ผนึกกำลังร่วมกันเพื่อรักษาความปลอดภัยในพื้นที่โดยได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนที่ไม่ต้องการให้เกิดเหตุรุนแรงจนนำไปสู่การสูญเสีย ซึ่งผลการปฏิบัติงานในครั้งนี้ถือเป็นความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วนอย่างแท้จริงทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4ส่วนหน้ารายงาน
สารใจ สู่สัน